ใช่ รถเปลี่ยน
ทำรถเปลี่ยนใช่ไหม
ใช่
วันนี้จะไปสู้รบประเทศไหน
ประเทศฮานอย
คำเตือนการจัดทำข้อมูลเราเป็นเพียงสื่อกลางใช้สถิติและความเป็นไปได้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมสนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องก้าพารวยครับผมมื้อนี้แอดมีแนวทาง ประจำวันของน้องข้าวปั้นมาฝากนะครับและก็น้ำหนักของน้องมิลินนะครับเมื่อวานนี้ได้กันแบบอย่างต่อเนื่องเลยนะครับออกทั้งวันเข้าทั้งวันนะครับผม น้องก็ย่านอ้ายชนะนะครับผมน้องก็ออกคักอ้ายก็ย่านน้อง ย่านแพ้น้องนะครับผมต่างคนต่างออกต่างคนต่างอุ้ยออกมืดมือนะครับออกจนฮอดค่ำนะครับออก2ตัว3ตัวนะครับซับกันออกนะครับ
ต้องจ่ายเงินตอนนี้
ออกของน้องก็ ฮะ
จ่ายเงินตอนนี้
เตรียมครับเตรียม เข้ามาแล้วอย่าลืม
เตรียมจ่ายเงินค่ะพี่
เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับทางช่องก้าพารวยด้วยนะครับผม เอาจ่ายเท่าไหร่ ค่าผ่านทางเท่าไหร่
10,566 9
10,566 9เอา นับตังก่อน เอาได้แล้วครับ โอเค อันนี้คืออะไรทหารเหรอ
ใช่
อ๋อเป็นทหาร ทหารก็อยู่ในแท้ทหารนี่
ไม่เบิ่งนะ
อ๋อบ่เบิ่งดอกบ่เบิ่งดอก
ไปประตูกันนะ
อ๋อทหาร
ไปประตูไปประตู แล้วประตูเดียว
เดี๋ยว แอดตั้งหลักก่อนนะครับผมแอดตั้งหลักก่อน เพิ่นเป็นทหารเพิ่นเป็นทหารบ่ครับ มันต้องมีวอ มันต้องเรียกวอหนึ่งบ่วอหนึ่งเรียกวอสอง
อะไร
วอสองทราบหรือเปล่า
ใช่รถเปลี่ยน
ทำรถเปลี่ยนใช่ไหม
ใช่
วันนี้จะไปสู้รบประเทศไหน
ประเทศฮานอย
วันหนึ่งเรียกว่าสอง
อะไร
วอสองทราบและเปลี่ยน
ภาษาเร็ว ทราบรถเปลี่ยน
วันนี้จะไปสู้รบประเทศไหน
ประเทศฮานอย
พร้อมหรือยัง
ยังไม่พร้อมเพราะเพื่อนข้ายังไม่ตื่น
อ๋อปลุกเพื่อนหน่อย
กันลูกไม้หมดเลย เปิดประตูกัน
จะไปสู้รบอยู่ประเทศฮานอยใช่ไหม
ใช่ปากกาเลย
หัวต่ำ
เปิดประตูมาก็หัวต่ำนี่
ตกใจตกใจ เอามา ขอรหัสผ่านหน่อยได้ไหม
ได้
เอารหัสผ่านเข้าประเทศฮานอยนะ
โอเค
กระดาษไป ปากกาไป รหัสประเทศฮานอย เล่นกันไปจริงนะครับผมว่านี่ก็ออกครับออกเนี่ยออกแล้วออกอีกนะครับผม
ถ้าเราเปลี่ยนเราไป
โอเคโอเคโอเค
ถ้าเราเปลี่ยนเราไป
นี่รหัสคือ 907
บอบอ
901
มาพ่อเป็นทาสของใครเลยบอท่านทหารเนาะ
ท่านทหารใช่ไหม
แม่น
โอเคโอเค เดี๋ยวพ่อเป็นท่านทหารเอง
ท่านทหารครับ
ครับผม
ดูข้างหลังครับ
อะไร อะไรอยู่ข้างหลัง
ระเบิด
โอเคเดี๋ยวจะไปกู้เอง
กูโลกอะไรมันจะระเบิดเดี๋ยว
กู้ระเบิด รหัส2ตัวมีไหม
ไม่มีแต่รหัสลับเข้าบ้าน
อ๋อมีแต่รหัสลับก็ประเทศฮานอย
ไม่ใช่มีแต่ รหัสเข้าเฮียน
รหัสเข้าบ้าน
ใช่
วงกลมให้หน่อย วงกลมให้หน่อยรหัสเข้าบ้านนะ เข้าบ้านฮานอยใช่ไหม เอา
เขียนกับรูปทรง รูปทรงที่เขาใช้เล็บขูด
เอาเล็บขูด โอ้
โคตรดีเลย
เฮ้ยตรงนี้ก็มีบ่ครับ
แจ็คไปข้อนี่ใช่นี่มาก
ถ้าตัวนี้เห็นบ่ครับ ก็จะเป็นตัวนี้
ถ้าดูอย่างนี้ ท่านดูอะไรนี่
โอ้มือเปื้อนนี่หว่ามือไปเปื้อนอะไรมา
ดู ใจโคตรได้
เอ้า โอ้มืออย่างมีมือออกสีพร้อม
มึงออก เดี๋ยวนี้เดี๋ยวเขาเปิดประตูไปดูท่านก่อน
มาได้ดูน้ำกันนะครับว่าของน้องข้าวปั้นกับน้ำหนักน้องมิลินนะครับใครจะ
อย่าเพิ่ งเปิดประตู เปิดประตูไปดิวะ
แม่นกว่ากันนะครับผม อันนี้ก็เป็นเพียงแนวทางนะครับเนาะ
ต้องกดรวมกดหัวไปเด้อ
ครับผม ต่อไปของน้องมิลินอันนี้เป็นน้ำหนักด้วยครับเด้อผมไม่ได้บอกหรอก
ล็อกประตู ล็อกประตู
<laughs> นะครับผม
ล็อกประตู
เป็นน้ำหนักนะครับ FC ขอมานะครับผม
บักครั้งเลย
เอาพูดดีๆถืออีกแล้วก็เจ๊ดีๆตัวเนาะ
ถือกี่เล่า เขา
น้ำหนักน้องมิลินนะครับ
ออกบ้าน
FC ขอเข้ามาเยอะนะครับขอน้ำหนักประจำวันหน่อยมื้อนี้น้ำหนัก
ยี่ห้อ
ฮะ
นั่นแหละสิไปสู้รบเนี่ย
อ๋อเดี๋ยวดูน้ำหนักน้องก่อน น้ำหนักวันนี้ได้ 2,726 กรัมนะครับผม เอาอันนี้แอดก็แยกออกมาให้นะครับผม
เพื่อนลอยออกมาเต็มเลย
FC บอกให้แยกออกให้พร้อมเด้อแอดว่า <laughs> เอาแยกก็แยกนะครับผมแยกออกมากันจะมี226 227 726แล้วก็22 26 27 76นะครับสำหรับน้ำหนัก ของน้องมิลินนะครับผม
นี่
เมื่อวานนี้ก็ออกแล้วออกอีกนะครับ FC ก็ว่าตัวนั้นมันเคยออกแล้วมันก็ออกคือเก่านะครับผม ออกทั้งวันเลยนะครับผมสำหรับ ของน้องมิลินและก็ของน้องข้าวปั้นนะครับ FC โชคดีก็บ่เคยลืมนะครับไม่เคยลืมน้องข้าวปั้นเลยนะครับผมก็ฝากมา
พ่อ แม่ถอยวงกลม ใส่นิ้วค่ะบอ นิ้วขอยโคตรพิเศษเลยพ่อ
ครับเป็นทุนการศึกษานะครับผมแล้วก็ ให้ น้องมิลินนะครับผมฝากมาผูกแขนนะครับผม ออกโรงพยาบาล
ชื่อแท้ชื่อว่าจังแด มาท่านผู้ชมเนี่ย
ยัง ต้องไปทำใบเกิดก่อนค่อยจะได้
ชื่อแท้ก็บ่ได้จังเทื่อ
อุบอุบไว้ก่อนอุบอุบไว้ก่อน <laughs> นะครับผม
พูดว่าไม่ลินใช่
ชื่อเล่นน้องมิลินนะครับชื่อจริงนี่งุบไว้ก่อนงุบอุบไว้ก่อนนะครับผมสำหรับเบอร์โทรอยู่ด้านล่างนะครับผม FC ถามเข้ามานะครับว่า อยากจะ มอบการทุนการศึกษานี่มอบไปทางไหนนะครับผมก็ติดต่อมาที่เบอร์โทรของแอดนะครับผม สำหรับผูกแขนน้องมิลินนี่น่า จะมืออื่นหรือมือฮื้อนะครับผูกแขนนะครับผม ขอมือนี้ก็ขอให้ FC โชคดีนะครับผมสำหรับแนวทางนะครับเนาะเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับผม แอดก็เป็นสื่อกลางนำเสนอนะครับ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดนะครับผม เป็นเพียงแนวทางนะครับเป็นแค่คอนเทนต์นะครับชอบจัดขัดผ่านนะครับผม น้องไม่ได้เขียนให้นะครับเรียน ไม่ได้บอกไม่ได้ถามว่าเป็นเลขออกตัวนั้นตัวนี้นะครับผมอันนี้ก็ เรียนน้ำเพิ่นนะครับเพิ่นก็บอกมานะครับแต่มันก็ออกของเพิ่นนะครับผมFC
ดูอะไรเนี่ย
กับพิจารณาเบิ่งนะครับเป็นเพียงแนวทางนะครับสำหรับคลิปนี้ขออนุญาตจบลงเพียงแค่นี้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ